Dade County, all around the world. We're international, so
ที่อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ นิตยสารนะครับ อันนี้เสมือนว่าเรากำลังจะทำ Interactive Book ได้เลยนะครับ ตัวอย่างการทำแมกกาซีนขึ้นมานะครับ เราสามารถจะใส่ไฟล์วิดีโอได้โดยการแตะค้างลงไปนะครับ แล้วก็ สามารถจะ เลือกบันทึกวิดีโอก็ได้ หรือจะใส่วิดีโอที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างผมมีไฟล์วิดีโออันหนึ่งผมจะเอาอันนี้เนี่ยใส่ลงไปนะครับ นะก็จะใส่ลงในช่อง template ที่เขาเตรียมมาให้แล้ว ฝั่งนี้เราก็จะพิมพ์ตัวหนังสือบรรยายอะไรไปก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะใส่รูปภาพลงไป นะครับ พอดียังไม่เคยมีนะครับ ขอถ่ายสักรูปหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็เลือกตำแหน่ง อีกรูปหนึ่งนะครับ ลองดู จากรูปภาพที่เรามีอยู่ เลือกจากแกลเลอรี่ เช่น สมมติว่าได้ที่ต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะของแมกกาซีนมาหนึ่งหน้า เราจะเพิ่มหน้าได้เรื่อยๆ โดยไปที่ปุ่มเพิ่มหน้าตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราจะเพิ่มอีกหน้าหนึ่ง ก็จะมีให้เลือกว่าจะใส่เป็นหน้าเปล่า หรือจะเป็น layout แบบที่หน้าแรกทำขึ้นมา สมมติเลือกแบบที่2 คือมีเอา layout ด้วย ส่วน title ตรงนี้ก็สามารถจะ พิมพ์แก้ไขได้นะครับ เดี๋ยว สมมติว่าเราต้องการแค่นี้ก่อนนะแล้วเราก็บันทึกลงไป ก็ตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็ทำการเซฟ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างไฟล์ที่ ได้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ลองมาเปิดเล่นดูนะครับ เราสามารถจะดูแนวตั้งก็ได้นะครับ พลิกได้เหมือนหน้ากระดาษ แล้วก็เปิด play วิดีโอได้ โอเคครับ หลุดไหม